แหมมาแต่เช้าเลยนะ เจ้ากระรอก สีเทาหางฟูฟ่อง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ดูนิ่งสงบฮะ มาชมกระรอกกันยามเช้า ก็ถือว่าเป็นอะไรที่หาดูได้ยากกัน ก็ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นประจำแถวนี้ตามต้นไม้ต่างๆ อันแน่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  ลงมาแล้วลงมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ นี่แหละ มะละกอ ดีเป็นมะละกอมันลูกไม่สวยแล้วแหละมันเหี่ยวแล้ว ก็ให้เขากินนะแบ่งกันกิน มีโอกาสถ่ายให้ชมใกล้ๆกันนะ ได้เห็น ปฏิกิริยาของเขาดูพฤติกรรมของเขา ก็น่ารักดีฮะนะ น้าเล็กก็ยืนบังเสาอยู่นะ <laughs> เขาไม่เห็นน้าเล็ก อยู่ห่างกันประมาณสัก สามสี่เมตรนะประมาณนั้น เนี่ยกินไปด้วยก็ต้องระแวดระวังไปด้วย เปลี่ยนท่าบ้างเหนื่อย ไปละ เห็นเราขยับกล้อง ไปละ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ